พอ เจ้านั่งอยู่ เจ้าย่างอยู่นี่เจ้าย่างอยู่ห่มอย่างไง
โอ้ยสะอื้นสะอ่อนน้ำบองที่มาเห็นอยู่มือนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อมัน ป่ากว้างป่า ดีงามสวยที่สุดเลยครับ
เออเพิ่นเพิ่นอยู่ในบ้านหลาย อืม
เออ
บ่นึกว่าสิได้มาฮอดหม่องนี้มาเห็นพ่อใหญ่สนหมอแค้นดังในจังหวัดขอน
สวนสวน
สวน
ครับพ่อใหญ่สวนครับ
บ่แม่นสวนสวน
เออทั้งสวนทั้งสวนตัวเดียวกันนั่นละ
เออ
ก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาฮอดหม่องจังซี่
อืม
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยบ่มีผู้กล้ามาอยู่เด้เนี่ย
โอ้ยลูกหลานก็หัวแต่เห็นพ่อคือกันบ้านพ่อคือวังนี่เนาะลูกหลานก็บ่กล้าเข้าคือกันเนาะ
ครับ อัน แต่กี้คนบ่กล้ามาอยู่ไห้อยู่หน้าแล้วก็เลยมาฮอดนี่ก็เลยสะอื้นสะอ่อนแห้งคือบักตาลเนี่ย
ฮะ
จังไดจังมาพ้อกกบักตาล
เอามันเป็นหยังบักตา
เดี๋ยวเบิ่งแล้วปาดโธ่ บ่เคยเห็นอันมันค่อยใหญ่ปานนี้แหม
ฮะ ฮะ
ค่อยบักตาลนี่ไหนมาใหญ่เป็นตาอ่อนซ้อนแท้
เอา
อยู่บ้านผมคือบ่มีบักตาลมีค่อยยาวปานนี้ใหญ่ปานนี้
เอาบักแต่
มันมาจังไดเดี๋ยวนี้มาเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยสะอื้นสะอ่อนอยากได้ค่อยมันเฮ็ดจังไดสิได้
บัก โอ้ยเจ้ากระซัวปานนั้นเนาะพอบัก
เอาเฮ็ดจังไดฮะเนี่ย
เขาก็สะสมพันธุ์ตัวเนาะ
สมแบบใด
เบิ่ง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 
ป้า
เบิ่งเบิ่งเจ้าอยากได้เบี้ยมันบ่
คันคันได้เอาไปนี่มันมาเป็นอันใหญ่จี้พะ
ควนเน่าตัวเนาะ
มันคือแตกพญาพี่นี่อยู่ฮะนี่บัดจังซี่แหม
เออ
เขาเอื้อนหยังมันเนี่ย
อันอันอันนี้เขาเอื้อนอันอันชุ่มอันที่เขาจะไปปลูกไหม
มันเป็นนอบ่
นอนอ
อ้านอมันสิบ่พญาพี่นี่อยู่ติฮะ
ว้ายพูดแล้วเพี้ยเพี้ยนอพอ
อ้า
นอเพี้ย
มาเป็นตะอ่อนซ้อนแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเห็นค่อยบักตาล
นอบัก
ปัดมาพ่อนอบักตาลอีกบานี่ผู้ใดบ่เคยเห็นโอ้ยมาเบิ่งเด้อเนี่ย
พอพอพอ
เอา
บ้านในทางนั้นก็เจ้าบัด รับเชิญเด้รับ
รับ
รับรับเชิง
รับเซิง
บ่แม่น
เซิงนี่เพิ่นแปลมาจังไดเซิงเนี่ย
บ่แม่นเออโอ้อันบอกควายบ่ได้ตัวแล้วหูหนวก
เจ้เออเอาเอา
เออ
รับเชิง
เอา โอ
รับเสื้อโอ้
รั้บเชิงทางพุ่น
ภาษาอีสานเซิงนี่แปลว่าหยังบัด
เขาก็เชิงเชิงคือหมาเชิงกัน
โอ้ ผมบ่เห็นได้ยินแต่เขาว่าแนวอื่น
เจ้าเคยเห็นบ่เขาเจ้าไปเสื่องอยู่ทางปุ่นบ้าน
โอ้ยบ่เดียวเสื่องบ่นี่มันบ่เข้าหู
ไปเบิ่งไปเบิ่งลูกพาไปเบิ่ง
เอาสิไปเลยติ
เออไปเบิ่งลูกตัว
เอาตอนเขาเจ้า
บักตาลเดี๋ยวผมจะไปก้อนให้ดอก
บัดตอนเขาเจ้าเสื่องกันอยู่เฮาเล่นดนตรีใส่ให้เขาเจ้าเฮ็ดใส่เป็นหยังล่ะ
ลงไปจริงแต่ว่า
มันสิบ่เข้าจังหวะซะติ
เฮาลอยบ่บ่บ่ลอยไปเบิ่ง
โอ้
เนี่ยผมก็อยู่หัน
เออเอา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 
เนี่ยผมมาเสื่องรับจ้าง
โอ้ย
กันเด้ผมก็อยากไปเบิ่งว่า
เออเออเออ
เขาเสื่องแบบ
ให้ลองเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวไปฮอดเรา ไป
ลองลองอย่างลองอย่าง
โอ้ยมาดีแท้เนาะฮะเนี่ย
โอ้พี่น้องครับว่ากันไปเป็นอย่างนู้น
ไปจอบเบิ่งเลย
ไปฮอดไปฮอดไป
ไปฮอดจังได๋พูดป่ามัน
เว้ยตายเชื่อๆห้วยตัวที่ห้องฮอด
เขาเขาเจ้าเสื่องอยู่ในป่า
โอ้ย
โอ้ มีความบังเสื่องกันมา
ไปเส้นไหน
ไปที่นี่เลย เขาเจ้าเสื่องอยู่ในป่า
สิพากันไปเบิ่งเซิงเจาะเบิ่งเมียเซิงครับ ไอ้สวนเอ้ยไอ้สวน เออเออ เออ
ในปากว่าบรรยากาศดีแท้ว่างนี่แหม ป๊าดนี่หอดหัวขวมไปขันย่ำ
ไว้
ขันย่ำมีน้ำเขาต้องใจหันติ
พอกันน้ำมานี่เต็มหมด
เออ
ป๊าดมาสั่งว่าแต่
ปูปลาไม่ต้องพูด
เว้ย
อืม
ป๊าด
เออเนี่ยเนี่ย
แต่กี้คนบอกกล้าออกมาอยู่ให้อยู่หน้าคนยานขี่กระโมยยาน
เออเออ
หน้าพอเฒ่าไงผมเนี่ย
นักปล้นนักกี เฮาสิไปทางไหนนี่
อืมอืม
ไปทางนี้เลยพี่
ที่ไสนี่ ที่รัดไปนี่ติ
ครับครับ
ห้วยหมาบ่ดื้อติน่ะ
เอองานดีดี
โอ้ยบ้า
ห้วยอย่าดื้อเด้อมันบ่ถือกันเด้อกับหมา
เรียกว่าได้ดอก เออเรียกว่า
บ่ถือกันเด้อกับหมา
เสีย เออเออเอาลงนี่ลงนี่
เอาเอาเอามันสิล่มค่อยค่อยค่อย
โอ
เอา
ค่อย
้ยตั้งอยู่พี่
ครับครับเอาลงให้เพื่อนลง
โอ้ยไปพูนผู้เฒ่าสิล่มมันห้นึ่งของก็เซิง
โอ ยนะพูดเต่าเนาะเพราะก็ว่ามันเจ้าวังห้าสิบกว่านี่เนาะ
เออ
หลายคนนั้นอยู่
เบิ่งหน้าคนเนาะ
นึกว่าสี่สิบเจ็ดนี่เนาะอืม
หลายคนนั้นอยู่ดอก
ลูกมันจะเจ้าตาไนเงี้ยนป่านวัง
อืม อืม
ผมก็บ่กล้าเข้าแล้วเงี้ยนแม่
เอา ตั้งหัวมันถอยเงี้ยแต่อยู่ในท้องยังมีความสุขกว่านั้นดอก
ไปฮอด เออ
จริงแห้งก็บ่ได้ตัวอยู่ในท้อง
อืม
ใส่มองเขาเซิ่งกันน่ะ
นี่นี่นี่
โอ้โหตามมาบอลกับเสื้อกัน
ไปพูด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 
ไปเบิ่งลูกเขาเซิ่งกันแบบไหนเขาแบบไหนโดนน่ะ
เออ เออนักเลงแต่ตามมาบอลกับเสื้อกัน
โอ้
โอ้ เพื่อน
ไม่ใจเอาแต่พอจะเล่าเรื่องเชิงนะ
เขาเตรียมอุปกรณ์ครับ
แสดงว่าอันนี้เป็นแม่เล่าได้นี่
เตรียมเสียก่อน
เตรียมมาเสื้อ
อันนี้อันนี้เป็นแม่เล่าตินี่
แม่เรา โอ้แม่เราเตรียมมาเสื้อ
ว้ายสมัยนี้มันล่องมึงแล้ว
โอ้เตรียมมาเสื้อ
อืมครับเป็นแปลง
จะเล่าเรื่องเชิงนี่ให้มาตัวมาไร
ผสมพันธุ์บักเขือเทศนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ
มันเป็นประเภทนี้
ขายในครับ
พี่
ขายใน
เป็นเจ็บให้กับบ่ขาดดอก
ดูครับพี่น้องพามาเบิ่ง
เออ มามา
โอ้มาจังซี่ติเนี่ย
เขาเขาเขาว่าเขายังไงกันส่วน
เออมาใส่พี่มาใส่พี่
เจ้ เอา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 
มาใส่พี่เออนี่เขาเขา
ไปไปเป็นจ้ะ
เขาไปนี่เลย
ไปนี่เลยติ
เออเออเขาไปนี่เลย
เขาเจ้าเสื่องกันอยู่หม่องจังไดใช่เบิ่ง
เออเออ นี่บ่กระเจ้าเชิงด้วยบัด
มัน มันมีเสียงดังว่าอันเสื่องเนี่ย
เออฟัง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 เบิ่งฟังเบิ่ง
อาเซิงอยู่พุ่น
โอ้อยู่นี่บ่ได้เสื่องตัวเนี่ย
เออมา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 พี่มาพี่
เอา
ตายแล้วผู้เฒ่า
อยากเบิ่งให้โอ
เอา
กู
้
โอ้ตัวบ่ถอ
ย
เอาบ่เมียดอกบ่เมียดอก
ย่างตากเนี่ยแต่ว่า
โอ้ยโอ้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
เอาอยากเบิ่งก็ต้องมีราคาสัก
วันนี้บ่มีเฮ็ดหยังครับวันนี้
มัง
หน่อยแหละเนาะต้อง
ตอนจ้า
เมียจักหน่อย
อ๋อตอน
ตัวผู้บ่ครับซุปนี่เป็นตัวผู้เตะ
ตัวแม่นี่ละจ้าผู้ได้ตัวปัว
ตัวเมียคือกัน การตอนคือการเด็ดดอกเตะ
บ่นี่อันเด็ดบ้าช่อแรกจ้า
อ๋อเด็ดช่อแรกทิม อืมน้ำน้ำแรกหัวน้ำนี่สิบ่เอา อืม ครับ เป็นการเตรียมนะครับ เคล็ดลับคือดอกช่อแรกเพิ่นสิเด็ดทิมนะครับ
ตอนนั้นคือคือตอนคุ้ยสมัยเก่าบ่
ตั้งว่า
ตอน
เอออันนี้บ่ดีโอ้นี่
ตอน ตอนคุ้ยสมัย
นี่นี่นี่เสื่องก่อน
สมัยเก่านี่
นี่นี่เสื่อง
เอา
อืม
นั่น
เชิงจังไดมันเชิงดอกไม้ที่ว่า
นี่นี่
อ๋อ
มันคนเชิงกันมันบ่แม่นติโดนี่
ฮะ
ได้ยินว่าเสื่องว่ามันคนเสื่องกันว่าติ
เอ้
ไอ้มันฟังเสื่องกันเตี้ย
อ๋อเป็นการผสมเกสร
ตอนตอนตอน
นะครับ
ผสมเกสร
อ
ข้าเจ้าเอิ้นสะ
โอ้ย
ืม
สมเกสรบักเขียจ้า
โอ้ยโอ้ยหัวก้อนถอบานนี่นึกว่ามัน
ให้หัวสักก้อนสนพอ
เออเอออันนี้ตอนที่บัดเนี่ย
อืม
ตอนอยู่พุ่น
นี่นี่ตอนอยู่พุ่นอัน
ตอน
มันตอนสมัยเก่านี่เอา
แล้วตอนคือเด็ดช่อ
ตอนคุ้ยเดี๋ยวเอาอันเอาเสียกหัดหำมันเดี๋ยว ให้หันคันเชือกอันอันหำเปียมันสิขาดออกนี่คือตอนเด้อ
หมา หมาคือกัน
เออ
อันพวกผมตอนหมาเอายางเอายางฮัดฮัด
เอายางหัด
ฮัด
ให้มันเปีย
ฮัดให้มันให้มันเปียบัดนี่เวลามันเปียสาหลวงมองได้เขาไปอาบน้ำตักน้ำมากินมันลงลุยเล้ย
เออ โอ ย
หมูเจ้าคือสิบาปเนาะหาเขาเจ้าหัดของหมูเจ้าไว้จังซั่นเฮ็ดจังได๋เอา
คัน คันหำเปียนี่ก็ถือว่าตอนได้
ถือว่าตอนนี้ขาดมันขาดตัวเองนะ
เอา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 ให้เพิ่นฟังแก้ฮ้อนแดดฮ้อนหยังดูนั่นน่ะ
เออ เอาเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดผสมพันธุ์ว่าตินี่
เออนี่
เออ
โอ้
เขาเจ้ามาเชื่อง
ยผมนึกว่ามันคนเสื่องกันบ่ได้แท้มันนั่น
ว่าสิว่าว่า
คันฮู้จักจังซี่บ่มาตากแดด
ต้นบักเขียเขียดอกเว้ยเนาะ
คันจักจังซี่บ่มาตากแดดนำเด้อ้
โอ ยบ่เดียว
ผู้เฒ่าถึกตัวต้น
แล้วมันเขาเจ้าสิเฮ็ดกันเงบเงบอยู่ก็เราคือจะเห็นอยู่เด้
เอ อ พระเจ้าก็เฮ็ดอยู่ได้นั่นน่ะตึ๊บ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 
คือจะเบิ่งอยู่หั่นเถาะ
เออจากเบิ่งอยู่ว่าเชิงแบบไหนเตี้ย้
เออโอ ย
ไปเล่นที่บาทแต่บาทด้วยพอ
ไปเว้าให้ลูกให้หลานฟังก่อนบาทเนี่ย
ห่อนมา
ชีบอดที่ไหนไอ้ไอ้คนเลียดตัวนี้
เอา มันเป็น
อยากคุยเรียน
ก็ถือว่ามาสลองตัวเนี่ย
ฉลองแล้ว
สลองให้เพิ่นตอนให้เพิ่นอันนี้เนาะ
มงคลสมรสการเสื่อง
โอ้
เออ
ยพี่น้องฟังคักๆเดี๋ยวมาเนี่ย
แสดงว่า
ผมนึก
บักเขียอาบักเขียได้เชิงปีนี้เด้อแสดงว่างานเขา
เออ เออ
ผมนึกว่ามัน
เงินนี่ได้หลายก็ทุกปี
เออ
ผมนึกว่ามัน
เพราะว่ามีน้องงานให้
เอ้าจวดจัด
ว่ามันบ่แม่นอันนี้เด้ผมผมนึกว่ามันคนเซิง
เออยังอันผู้นี้กันยังคาใจ
เอาบีบถอบีบ
โอ
อีกอยู่
ถอ้
เออบ่ต้องบ่แล้วบ่ต้องบ่
ย
บีบถอที่
แล้ว
สิได้เอาไปเว้าให้แม่ใหญ่อยู่บ้านฟังก่อนว่ามันไปเบิ่งคนเซิงกันมันบ่แม่น
ที่ เออ
คนเอาบักเคียเคียเซิงกัน
เออ
เออ
คันมันคือแตะกี้นั่นมันเพิ่นเอายางหัดหำ
เออเอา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 ละ
คันคันหำเปียก็ถือว่ามันได้สำเร็จ
เอาจวดจัด
เออ เอามันมันดังอยู่ที่ถ้าบ่มีสาย
ใส่พลังงานแสงอาทิตย์
เอาเดี๋ยว
ลำ
บัดนี้ได้นะให้ล่ำลาพี่ละน้องซะก่อน
ฮะ
ให้ล่ำลาพี่ละน้อง
โอ้อยากลำน้ำเปิด
สิลำทำนองใดพอ
ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
ทำนองขอนแก่นติ
อืมโอ้ลำลาพี่แล้วน้องเอ้า
เอา เอาลองเบิ่งบาทนี่
อ่า
มันได้เท่านี้ก่อนเนาะเอารู้ยังเอาไหม
เออเออเอออ่าอ่า
เอาเดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนสปีด
เล่นอยู่ โอ้ ระเบียบกับบ่มีเลยนี่ ปฐมกับบ่มีเลย ได้เวลามานานแล้วแต่เป็นบ่าวดอก ความเบงเดี๋ยวนี้จนไง พ่อแม่เอ๋ยอยากขึ้นไปอีกไหมหาที่บังเกิดเก่าทางบ้านบอนเศร้า หัวใจบ่อ่อนเลวความโกรธจางหาย
ยังมาทางไหนยังมาทางยังมาทางนักร้องมันจะออกถึงว่าว่าได้
คิดถึงยายคุณสับของบิดาเจ้า เป็นห่วงยงเยาน้องสาวผู้เซิงบักเขียผู้มมองสาวใส่ผู้ใจซื่อ ความยังจำจื้อคิดเป็นภาพแล้วบ่มีแก้วห้ามขานิ่ง
อืม
สนั่นจิตบ่อยู่นิ่งตอนนี้นั่นย้อนติกาบันทางนี้ท่านไว้สากรตอนตนายังกว้างกว่าหลัง ข้าวที่มีเวลานาดทางลูกหลาน ทายจีบหมอเช่นสวนลาสวนที่ได้มาลำตัว ข้าวนี่เวลาบ่มีพ่อหลานที่ขอไว้โกงลงไว้บอนกลาง ไปเด้อพ่อเด้อแม่เด้อบ้านวังต่อพุ่นเสนอให้ไปเว ขั้นพี่น้องไปยามเยี่ยมเน่ขั้นพี่น้องไปถึงผมจีค่อยรับตอนลุงป่าคู่สุขุน นี่นะ เฮ้ยพ่อ เออ โอ้ลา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 ทีลาแล้วคนนี้จากพี่เป็นจัน ขอจากบ้านทุ่งแหมจันขอจาก ขอลาแล้วเด้อท่านขอลาแล้วเด้อท่านจังพยายามเยี่ยมไม่ขอลาเลย พี่น้องลุงป้าผู้สุคนนั้นนานาคนไทยนารักษาธรรมเนียมอันดีไว้อันดีไว้ ครับลาสวนแล้วซิ่งซ่องคู่น้อยครูตุ๊ แฟมิลี่เมื่อนี้ความลาพระจ่าสกันเด้อเบิ่งกายาให้จบไปลาเด้อเด้อเมื่อนี้สวัสดีครับ อีพ่อองค์อาจ ครับผมมือ แอคโคเรียน
อืม
ที่หนึ่ง
อืม
ของประเทศไทย ที่สองของไผ่บลู
อืม
เมื่อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นคนเซิ่งกัน
พอ เห็นเพื่อนเสื่องกัน